และวันนี้มีอยู่ประเด็นหนึ่งคุณผู้ฟังคะนั่นก็คือประเด็นเรื่องยุบสภาที่วันนี้เป็นพาดหัวข่าวนะคะอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นี่แหละค่ะคุณผู้ฟังที่บอกว่ายุบสภาลำบากแน่วิษณุชี้ให้กฎหมายลูกเสร็จซะก่อน ก็เมื่อวานนี้คุณผู้ฟังในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะทางอาจารย์วิษณุเองได้มีการรายงานให้ที่ประชุมได้ทราบค่ะถึงความคืบหน้าในการจัดทำร่างพรบที่ว่าด้วยการเลือกตั้งสสแล้วก็ร่างพรบที่ว่าด้วยพรรคการเมืองว่าตอนนี้นะคะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยยกร่างเสร็จเรียบร้อยละก็อยู่ระหว่างการรับฟังความเห็นแล้วค่ะก็จะเสร็จในวันที่2กุมภาพันธ์คือวันนี้และจากนั้นนะคะก็จะส่งมาให้กับครม.ได้ดูนะคะซึ่งก็เห็นว่าไม่ต้องนำเข้าครม.เพื่อพิจารณาด้วยค่ะนะคะไม่ต้องนำเข้าครม.เพื่อพิจารณาซ้ำคือเรียกว่าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งให้วิปรัฐบาลเลยในวันที่7กุมภาพันธ์และเมื่อวิปรัฐบาลพิจารณารายละเอียดเรียบร้อยก็จะแจ้งมาให้ครม.ได้รับทราบในวันที่15กุมภาพันธ์และจากนั้นรัฐบาลก็จะส่งให้กับสภาและสภาก็จะไปดำเนินการต่อส่วนกรณีที่มีสสเนี่ยนะคะเสนอร่างด้วยอันนี้นายกก็จะต้องเซ็นรับรองก่อนที่จะเสนอเข้าสภาด้วยละค่ะและยังไงก็ตามนะคะทางอาจารย์วิษณุเองย้ำด้วยคุณผู้ฟังก็ย้ำบอกว่าถ้ากฎหมายประกอบการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เสร็จคือกฎหมายลูกทั้งสองฉบับเนี่ยไม่เสร็จเรียบร้อยแล้วยุบสภาเนี่ยอาจารย์วิษณุบอกเลยบอกว่าลำบากค่ะจะลำบากมากเพราะไม่รู้ว่าจะนับคะแนนกันยังไงเพราะฉะนั้นกฎหมายนี้นะคะจึงมีความจำเป็นอย่างสูงในขณะที่นายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าก็ช่วยกันรักษาทำกันให้เรียบร้อยก็แล้วกันซึ่งในช่วงท้ายการประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้วันดีเป็นวันตรุษจีนต้องอารมณ์ดีไม่อารมณ์เสียการเมืองก็คือการเมืองต้องทำงานให้กับประชาชนไว้วางใจและก็ทำเพื่อคนไทยก็ขอให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จและยินดีกับผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งพรรคไหนก็ยินดีและก็ขอให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ นี่แหละนะคะนายกรัฐมนตรีเองก็ได้พูดเอาไว้นะคะในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของการยุบสภาซึ่งทางอาจารย์วิษณุออกมาพูดเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ฟังก็คงจะเห็นกระแสกันออกมาเนี่ยนะคะเรื่องของการยุบสภานี่แหละหลังจากที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะชนะการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครเขต9เนี่ยก็ทำให้ทางหัวหน้าพรรคอย่างนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเองก็ออกมา เร่งให้นายกรัฐมนตรีนั้นยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนซะและก็เมื่อวานนี้คุณอรุณีกาศยานนท์นะคะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาเร่งให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยคืนอำนาจให้กับประชาชนด้วยการยุบสภาเช่นเดียวกัน